ก่อนหน้านี้นะคะ พี่เองก็เหมือนกับสาวๆทั่วไปนะคะ ก็คือใช้ครีมทาหน้า หลักพันเชื่อไหมหลักหมื่นนี่พี่ก็ซื้อมาแล้วนะ แต่ว่าปัญหาของพี่เนี่ยมันไม่หมดค่ะ ฝ้ากระสีผิวไม่สม่ำเสมอ พวกนี้อ่ะพี่มีความรู้สึกว่าครีมยังช่วยไม่ได้ พี่ก็เลยมองหาอะไรที่มันดีกว่านี้ และ Q Switch Laser ที่เลอบัวคลินิกช่วยได้ค่ะ นี่เป็นการทำเลเซอร์หน้าใสครั้งแรกของพี่ที่เลอบัวคลินิกค่ะ เขาจะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ พี่ชอบมากเลยคือการทำทรีทเมนต์หน้าใส หลังจากนั้นคุณหมอก็จะเข้ามายิง Q Switch Laser ให้กับเรา ความรู้สึกตอนยิงนะคะ ไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นการมาร์กหน้า เพื่อให้หน้าเราชุ่มชื้นค่ะ ใครนะคะที่พยายามรักษาฝ้ากระสีผิวไม่สม่ำเสมอ แล้วไม่เห็นผลนะคะ มาที่นี่เลยค่ะ เลอบัวคลินิกนะคะ อยู่ตรงข้ามซาฟารีเวิลด์หาง่ายมากๆเลยค่ะ